เพราะว่าตอนนี้ผมอาการป่วยมันหนักแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหน หากผมไม่ถูกหวยนะครับ อาการป่วยของผมมันคงไม่ยืดมาขนาดนี้ ผมคงตายไปแล้วครับ
เราคิดยังไงว่ามา การที่ชีวิตเราเป็นอย่างนี้พอเราถูก30 ล้านแล้ว มันดูแล้วมันตอนแรกคิดว่ามันจะมีความสุขแล้วมันกลายมาเป็นแบบนี้เราคิดว่าไง
การมาเป็นแบบนี้ ผมว่าการมาเป็นแบบนี้มันดีนะครับ หากผมไม่ถูกหวยนะครับ อาการป่วยของผมมันคงไม่ยืด มาขนาดนี้ ผมคงตายไปแล้วครับ ถูกดีที่สุดครับ ไม่เกี่ยวกับทุกขลาภเลยสำหรับผมนะเพราะว่าผมเป็นมาก่อนแล้ว
อืม
ป่วยมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
โรคหัวใจครับผม
อืมมันเป็นยังไงครับคุณหมอว่าไง
คุณหมอก็ว่าอาการนี้มัน ค่อนข้างหนักอยู่ เพราะมันเป็นมานาน ก็อาจจะ บางครั้งอาจจะช็อกไปเฉยๆก็ได้ ผมต้องหยุดทำงานหนักทุกอย่างครับ รักษาสุขภาพ อย่าเครียดมาก
เราต้องไปให้คุณหมอตรวจทุกเดือนเลยไหม
เดือนละ2 ครั้งครับเดี๋ยวนี้ ไปหาคุณหมอ
เราต้องไปรับยา
ครับรับยาด้วยตรวจเลือดด้วย
ด้วยเหรอ อืม
ครับ เพื่อประคองอาการไว้ มีความสุขดีครับ ผมก็อยู่กับพี่กับน้องมีความสุขดี โดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรนขวนขวายทางอื่น เพราะว่าโชคที่ให้มามันก็ยังพอเหลือเนาะ ที่ผมขายผมขอเน้นว่าไม่ใช่ว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ว่าหมดนะ ที่ขายเพราะว่ามันไม่มีคนดูแล
อืม
ผมต้องการเอาเงินส่วนนี้ไปรวบรวมกับเงินของผมนี่ ไปทำกิจการเล็กๆไปให้ลูกกับลูกแล้วก็ฝากบัญชีให้ไปให้กับลูก เพราะว่าตอนนี้ผมอาการป่วยมันหนักแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหน
คุณหมอว่าไงว่าจะอยู่ได้นานไหมหรือยังไง
ประมาณปีหนึ่ง
อืม อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
มันรุนแรงถึงขนาดนั้นเหรอ
ครับ มันมีอีกหลายโรคอยู่ ที่ผมไม่สามารถเปิดเผยได้
อืม แล้วเงิน30 ล้านเนี่ยเราใช้หมดหรือยัง
ก็ยังพอเหลือนี่ครับ ครับ
ประมาณเท่าไหร่10 ล้านได้ไหม
เกือบๆครับ
อืม ประมาณ10 ล้าน
เกือบๆครับ
อืมก็เงินก้อนนี้ก็ต้องเก็บไว้ให้ลูก
เก็บไว้ให้ลูกเป็นส่วนครับ
อืมมองอนาคตข้างหน้าอยากให้ลูกมีอาชีพอะไรแล้วเรียนจบถึงไหน
เท่าที่ความสามารถของแกจะถึงครับตอนนี้ผมวางรากฐานไว้เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อกี้ก็ซื้อโน้ตบุ๊กให้กับแก
อืม
ให้ ว่าจะจ้างคนมาสอนเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ให้แกค่อยๆค่อยๆซึมซับเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆผมอยากเน้นทางเทคโนโลยีตัวนี้แหละครับ มันถึงจะเอาตัวรอดได้ ครับ
ในยุคนี้ใช่ไหม
ในยุคนี้ครับยุคดิจิตอลเนี่ย
อืมอืม
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของพ่อและแม่ที่ดีก็พอ
อืม
แต่ผมก็ย้ำอยู่ว่า แม่ของลูกมีเพียงคนเดียวสำหรับผมนะครับ
อืม
แม่ของลูกมีเพียงคนเดียว
อืม
ถึงแม้ผมจะไม่มีใหม่ไม่มีใครแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้
นั้น อืม
ขอเน้นที่ว่า ทำหน้าที่ ของแม่ให้ดีที่สุดของพ่อให้ดีที่สุดส่วนของใครของมันก็พอ
อืม
อะไรที่มันเป็นความสุขของลูกนั่นแหละคือสิ่งที่พวกผมต้องกระทำ